สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงทั่วไปการงานการเงินความรัก คร่าวๆโดยรวมนะคะของชาวราศีพิจิก หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีนี้ก็ได้ดูได้เช่นกันนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 ตุลาถึง 21 พฤศจิกายนเด้อ ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่อย่างที่ปู ย้ำกันทุกคลิปนะคะ ย้ำกันทั่วไปว่าดวงนี้เป็นดวงทั่วไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้เพราะอยากให้คุณมีสติและใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนนำไปตัดสินใจอะไรนะคะ ก่อนอื่นก็ต้อง Happy New Year นะคะ Happy New Year ชาวราศีพิจิกทุกท่าน ขอให้เป็นปีที่ดี เป็นปีที่แข็งแรงทั้งกายทั้งใจและทรัพย์นะคะ ขอให้เป็นปีที่ยิ้มได้ตลอดทั้งปีเลย ตลอดปีตลอดไปเลยค่ะ เฮงเฮงร่ำรวยร่ำรวยแข็งแรงนะคะ สำหรับอิทธิพลโดยรวมของราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีพิจิกนี้ปูมองว่าเป็นเดือน <laughs> เป็นการเริ่มต้นปีที่ดีมากเลยอะ นะคะ เป็นเดือนมกราคมที่ค่อนข้างที่จะแฮปปี้มากๆ มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีนะคะ การเลื่อนขั้นเรื่องตำแหน่ง มีการได้รับข่าวดีเลื่อนขั้นเรื่องตำแหน่งนะคะ มีการได้รับทรัพย์ด้วยอาจจะเป็นโบนัสหรือเงินก้อนนะคะเข้ามาเนาะ เพราะว่าได้ไพ่แบบ1เหรียญเข้ามา แล้วยังได้ไพ่10เหรียญเข้ามาด้วยเนี่ย ปูมองว่าในเรื่องของการเงินคือไม่ขาดมือนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีรายได้หลายทาง อาจจะเป็นโบนัสก็ได้ เป็นเงินตกเบิกก็ได้ หรือว่าเป็น เงินที่เสริมเข้ามาจากการทำธุรกิจของตัวเอง หลายคนมีไอเดียในการที่จะต่อยอดธุรกิจมองหานู่นมองหานี่ทำนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำเนี่ยรู้สึกว่าจะคืนกลับมาเป็นเงินเป็นมูลค่าทั้งนั้นเลยนะคะ มันก็เลยทำให้เป็นการที่เริ่มต้นปีด้วยความที่แบบ อิ่มเอมใจนะคะ มีความสุขกับครอบครัว มีความสุขกับการท่องเที่ยว มีความสุขกับการแบบใช้เงินใช้จ่ายเงินนะคะ เป็นเดือนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆ เป็นการเริ่มต้นปีที่ดีมากเลยอะสำหรับชาวราศีพิจิก และเริ่มต้นมาที่การงานนะคะ การงานได้ Seven of Cups ได้ Five of Pentacles <laughs> แล้วก็ยังได้ Eight of Pentacles การงานนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์ที่อย่างที่ปูบอกเลยว่ามีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ไปอยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้น หรือบางคนมีเกณฑ์การโยกย้ายงานนะคะ ไปทำงานไปรับผิดชอบงานที่มันแบบ ในตำแหน่งที่สูงขึ้นอ่ะ เพราะว่าคุณได้ไพ่ประจำตัวตอนนี้เนาะมันได้ไพ่ประจำตัวเป็นเด็กถือไม้เท้าใช่ไหมคะแต่ว่าไพ่ในอนาคตของคุณคุณได้เป็นแบบควีนถือไม้เท้านั่นหมายความว่ามันจะมีการเลื่อนสเต็ปเลื่อนตำแหน่งขึ้นมานะคะแล้วมันเป็นไพ่ของการที่แบบว่าคุณจะมีความรู้สึก อิ่มเอมมีความรู้สึกถึงการที่แบบว่ามีความฝันมีความรู้สึกถึงความสำเร็จที่มันจะเกิดขึ้นมันได้เลื่อนขั้นมันได้โยกย้ายมันได้เปลี่ยนตำแหน่งเนี่ยยังไงซะเงินเดือนมันก็ต้องมาใช่ไหมคะคุณจะมีความสุขมีความรู้สึกของความคาดหวังมากๆนะคะว่าคุณจะได้ตรงนี้ มีเกณฑ์อยากที่จะแบบ ถ้าคนที่ทำงานประจำสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะมันก็จะมีเกณฑ์ของการที่จะแบบขยับขยายกิจการนะคะ อยากจะทำนั่นทำนี่เพิ่มแล้วก็มองเห็นถึงกำไรมองเห็นถึงโอกาสที่จะทำให้ ความเขาเรียกว่าความมั่นคงของครอบครัวแข็งแรงขึ้นนะคะมันก็เลยทำให้คุณแบบค่อนข้างที่จะทุ่มเทมีความคิดริเริ่มมีความฝันที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ แต่ที่แน่ๆมันจะเป็นเดือนหนึ่งที่คุณได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานอาจจะมีแบบได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่การงานที่คุณทำมาก่อนหน้านี้ที่สู้มาตลอดเนี่ยมันก็จะเป็นผลสำเร็จและได้รับผลตอบแทนที่ดีมันก็เลยทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยค่อนข้างที่จะเอ็นดูคุณนะคะ แต่มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกนอยแหละเพราะว่ามันอาจจะเป็นแค่คำพูดแต่ว่ามันยังไม่มีอะไรที่มันเป็นแบบนำรูปธรรมออกมาเช่นไม่มีคำสั่งหรือว่าไม่มีอะไรพวกนี้ออกมาเนาะไม่มีคำสั่งประกาศหรือว่ามีการ take action อะไรมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกนอยว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะแต่ว่าปูบอกได้เลยว่าไม่ต้องนอยนะคะไม่ต้องคิดมากเพราะว่ายังไงซะความ เขาเรียกว่าความมั่นคงความเติบโตของคุณข่าวดีของคุณเนี่ยกำลังจะลอยมาหาคุณนะคะ มาในเรื่องของการเงิน การเงินได้ Six of Swords ได้ Two of Swords ได้ Queen of Swords การเงินเข้ามาเยอะมากนะคะมีโอกาสที่จะมีการเงินเข้ามาเยอะมากแต่ในขณะเดียวกันก็ออกไปเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นอยากให้ชาวราศีพิจิกระวังในเรื่องของการเงินหน่อยนะคะการใช้เงินเนาะโดยเฉพาะในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะการกินการอยู่การสังสรรค์การซื้อของขวัญนะคะหรือการปรนเปรอตัวเองเพราะฉะนั้นในเดือนนี้เงินเข้ามาเยอะแน่นอนค่ะ10เหรียญ1เหรียญ6เหรียญเข้ามาเนี่ยยังไงมันก็มีเข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะคะมีการเข้ามาแบบ ทำให้คุณแบบสนุกกับการใช้จ่ายมากแต่ก็อยากให้คุณระวังแล้วก็วางแผนในการใช้เงินให้มันดีๆอะค่ะนะคะให้มันรัดกุมกว่านี้ มีเกณฑ์การท่องเที่ยวเกิดขึ้นนะคะ การเดินทางไกล การท่องเที่ยวนะคะ บางคนอาจจะเสียเงินไปกับการซ่อมรถอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือมีเกณฑ์ที่จะออกรถใหม่ บางคนก็มีการช้อปปิ้ง การซื้อของแพง การใช้ของแบรนด์เนม คือการให้รางวัลชีวิตให้กับตัวเองเนาะ เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าก็มีเยอะมันก็ใช้เยอะ แต่มันจะมาเครียดทีหลัง เพราะฉะนั้นก็ก่อนจะใช้ทำอะไรเนี่ยก็มีสตินิดนึงค่ะนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ได้ The Star ได้ King of Cups ได้ Three of Cups ความรักสุขสมมากเลยค่ะ เพราะว่าตัวตนของคุณนะคะ ได้ไพ่2ถ้วยเข้ามาแล้วยังประกบด้วย The Emperor ด้วยนะคะ นั่นหมายความว่ามันเป็นช่วงจังหวะของการดีๆ ที่คุณจะมีความรักที่มันอบอุ่น มีความเข้าอกเข้าใจกัน เป็นครอบครัวที่มันค่อนข้างที่จะแน่นแฟ้น เต็มไปด้วยความอบอุ่น เต็มไปด้วยความเข้าอกเข้าใจ มีความยินดี มีการที่แบบ ปรับความเข้าใจกันได้ พูดคุยกันได้ ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ มีข่าวดีร่วมกันนะคะ ก็เป็น เดือนที่จะมีเกณฑ์การท่องเที่ยวด้วยกัน การเฉลิมฉลองด้วยกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีข่าวดีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตคู่ของคุณก็ได้ถ้าคุณต้องการนะคะ มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าก่อนหน้านี้มันอาจจะมีการแบบ กระทบกระทั่ง มีการที่ไม่เข้าอกเข้าใจกันนิดหน่อย หรือว่าเป็นอะไรที่แบบว่า ผิดใจกันอะไรเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีการงอนกันหรือไม่มีเวลาให้กัน มีการทะเลาะกันอะไรเงี้ย แต่ว่าในเดือนนี้มันก็จะเป็นอะไรที่แบบปรับความเข้าใจกัน พูดคุยกัน มีการที่จะแบบ ปรับตัวเข้าหากันใช้คำนี้นะคะ มันก็เลยทำให้ความรักค่อนข้างที่จะสวีทหวานเต็มไปด้วยความเข้าใจนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์การท่องเที่ยวด้วยกันด้วยได้เดอะสตาร์ขึ้นมาถึง2ใบก็อาจจะมีการท่องเที่ยวเข้าไปในแบบแหล่งธรรมชาติ มีการท่องเที่ยวในระยะใกล้ๆในต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อเพิ่มความโรแมนติกให้กับชีวิตคู่นะคะ ก็ถือว่าเป็นเดือนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะ แต่ก็ติดที่แบบอยากให้ลดความน้อย ลดความน้อยใจ หรือว่าลดความคิดมากลงนะคะ นอกนั้นชีวิตคุณก็จะดีมากๆ เพราะว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยได้ไพ่ของ การเป็นนักสู้อยู่แล้วอะค่ะนะคะเป็นนักสู้เข้ามา เพราะฉะนั้นไม่ว่ามีอะไรก็เราก็สามารถที่จะแก้ปัญหาผ่านมันไปได้ เพราะฉะนั้น มันไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บมาคิดมาเครียดให้มันคิดมากหรือบั่นทอนจิตใจตัวเองเลยอะค่ะนะคะ แต่ที่แน่ๆเดือนนี้ได้รับเงินก้อนโตนะคะ ถ้ามีโอกาสก็ลองเสี่ยงโชคดูก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมองแล้วเนี่ยเงินที่ได้จากการเสี่ยงโชคมันจะเข้ามานิดเดียวแหละ แต่ว่าเงินที่ได้ก้อนใหญ่ๆเนี่ยน่าจะมาจากการทำงานมากกว่านะคะ ก็สำหรับชาวราศีพิจิกก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ